ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธร่อนปล่อยจากอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดของยุโรป นั่นคือ SCALP EG รุ่นปี 2025 ขีปนาวุธนี้เป็นที่รู้จักในด้านความแม่นยำ ความล่องหนและพลังทำลายล้างสูง SCALP EG ถือเป็นอาวุธสำคัญของกองทัพอากาศยุโรปมาหลายปี และในรุ่นปี 2025 ก็ได้รับการพัฒนาให้ยังคงอยู่ในระดับแนวหน้าของสงครามสมัยใหม่ สามารถต่อกรกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกได้ SCALP EG หรือที่รู้จักในชื่อ Storm Shadow ในกองทัพสหราชอาณาจักรเป็นขีปนาวุธร่อนระยะไกลที่ออกแบบมาเพื่อการโจมตีแบบแม่นยำสูงต่อเป้าหมายสำคัญที่ได้รับการป้องกันอย่างแน่นหนา ลึกเข้าไปในดินแดนของศัตรูรุ่นปี 2025 ได้รับการปรับปรุงเพิ่มทั้งระบบนำทาง ประสิทธิภาพของหัวรบการต้านทานสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และความอยู่รอดในพื้นที่ต่อสู้ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคาม SCALP EG 2025 มีความยาวประมาณ 5.1 เมตร น้ำหนักตอนยิงราว 1,300 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตที่ทำให้บินด้วยความเร็วต่ำกว่าความเร็วเสียงที่ระดับสูง พร้อมกับการบินเลียบพื้นดินเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์และระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน รุ่นปี 2025 นี้มีระยะยิงไกลกว่า 600 กิโลเมตร ทำให้เครื่องบินสามารถยิงจากระยะปลอดภัยห่างจากเขตป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้มากขึ้น สิ่งที่ทำให้ SCALP EG 2025 โดดเด่นคือระบบนำทางและเล็งเป้าหมายที่ซับซ้อน ขีปนาวุธใช้การนำทางด้วยระบบเฉื่อย มีการปรับปรุงตำแหน่งด้วย GPS การจับภาพภูมิประเทศและระบบอินฟราเรดสำหรับเล็งเป้าหมายระยะสุดท้าย การออกแบบแบบหลายชั้นนี้ทำให้มั่นใจในความแม่นยำ แม้ในพื้นที่ที่สัญญาณ GPS ถูกรบกวนหรือหลอกลวงรุ่น 2025 ยังสามารถจำแนกและโจมตีเป้าหมายจริงได้ โดยไม่หลงกลเป้าหมายลวง SCALP EG 2025 ติดหัวรบ BROACH ซึ่งเป็นหัวรบแบบ 2 จังหวะมีหัวรบเจาะเกราะด้านหน้าและหัวรบทำลายล้างตามหลัง ทำให้สามารถเจาะเป้าหมายที่มีเกราะป้องกันหนาแน่น เช่นบังเกอร์ศูนย์บัญชาการหรือสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับการเสริมความแข็งแรง ก่อนที่จะสร้างการระเบิดครั้งใหญ่ภายในอาคาร ความสามารถนี้ทำให้ขีปนาวุธเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับการโจมตีโครงสร้างสำคัญของศัตรูในช่วงต้นของความขัดแย้ง SCALP EG 2025 ยังมีจุดเด่นด้านการออกแบบให้มีความล่องหน รูปร่างและวัสดุของขีปนาวุธถูกออกแบบเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ทำให้ตรวจจับและสกัดกั้นได้ยาก รุ่น 2025 มีการใช้วัสดุและสารเคลือบใหม่ที่ช่วยเพิ่มความล่องหนต่อระบบเรดาร์สมัยใหม่ได้มากขึ้น ซอฟต์แวร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ SCALP EG 2025 ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขีปนาวุธสามารถรับข้อมูลการปฏิบัติภารกิจใหม่หรือเปลี่ยนเป้าหมายกลางทางได้ ทำให้มีความยืดหยุ่นในการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่หรือเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงในสนามรบ นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าให้บินตามเส้นทางที่ซับซ้อน หลบหลีกภูมิประเทศหรือเส้นทางเพื่อเลี่ยงการตรวจจับได้ SCALP EG 2025 สามารถติดตั้งกับอากาศยานหลากหลายประเภท เช่น ราเฟล ทยูนและอากาศยานยุโรปรุ่นใหม่ในอนาคต ทำให้กองทัพอากาศยุโรปสามารถใช้ขีปนาวุธนี้ได้ในสถานการณ์รบหลากหลายรูปแบบ เพิ่มทางเลือกทางยุทธศาสตร์ได้มากขึ้น ในแง่ยุทธศาสตร์ SCALP EG 2025 ช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลแบบแม่นยำ โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อความปลอดภัยของนักบิน ช่วยสร้างความยับยั้งและทำให้คู่ต่อสู้ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงจากการถูกโจมตีลึกเข้ามาในพื้นที่ของตน SCALP EG 2025 ยังถูกออกแบบให้รองรับการพัฒนาในอนาคต ความสามารถในการอัปเดตซอฟต์แวร์ช่วยให้สามารถปรับปรุงระบบนำทาง ความทนทานต่อสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และความยืดหยุ่นของภารกิจได้เพื่อให้ขีปนาวุธยังคงทันสมัยและมีประสิทธิภาพในสมรภูมิที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวเชิงลึกของ SCALP EG 2025 จาก WA Auto Reviews หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมรีวิวเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์ล้ำสมัยอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ